สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาวิ่ง 21 รอบนะครับ
โอ้ยสวัสดีเกือบถึงพื้นเลยนะเมื่อกี้เนี่ย วันนี้หนูจะมาวิ่ง 21 รอบ
ใช่
ไหวเปล่าวันนี้
ไหว
เอาไหวจริง
ใช่
เริ่มเลยไหม
เดี๋ยวจะมีคลิปอีกนะ
คลิปอะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้
คลิปหนีบกระดาษ ไม่ใช่
อย่าเพิ่งบอกนะ เดี๋ยวก็
เป็นความลับเป็นความลับใช่ไหม
ต้องไอ้นี่มาก่อนนะต้องคอมเมนต์มาก่อนว่าคืออะไร
อ๋อต้องให้ลุ้นก่อนว่าคืออะไร นะ21 รอบพร้อมยัง
แล้วตรงนั้น
ไป
ทำไมทุกอย่างเปียกไปหมดเลย
กี่รอบแล้วครับเนี่ย โอ
ผ่านไป้ 3
3 รอบ อีกตั้งเยอะ
คนตอนนี้เหลือ1ใบแล้ว
อ๋อเหลือ1 รอบรอบสุดท้าย
ใช่
เป็นไงบ้างครับ
เกือบจะถึงแล้ว สนุก
เหนื่อยมากไหมวันนี้
เหนื่อย
เยอะ
ไม่จริงๆแล้วไม่เหนื่อยหรอก
โอ้ครบแล้ว21 รอบ
เดี๋ยวจะพามาดูอะไร เร็วหน่อยตัวใหญ่จะช้าหน่อย
โอ้โหวิ่งวันนี้เจอหอยทากด้วย เนี่ย เป็นไงบ้างครูดาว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 
จริง พ่อต้องเรียกว่าไข่ดาวสิ
ฮะ
พ่อต้องเรียกว่าไข่ดาวสิ
อะไรไข่ดาวอ่ะ
ก็อาหารไง ที่เรากินกัน
หิวแล้วเหรอ
ยัง
คือวันนี้น้องจูเนียร์ซ้อมใช่ไหมอาทิตย์หน้าจะไปวิ่ง
ใช่ ใช่
กี่กิโล
อาจจะ5 หรือ 10เนี่ยอาจจะ 20หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ 20 บาทอ่ะหรือ20 โล
20 โล
ใช่น้องจูเนียร์วิ่ง 2.5 โลใช่ไหม2 โลครึ่งอ่ะ2
ใช่
โลครึ่ง
ใช่
อาทิตย์หน้า วันอาทิตย์ เจอกันที่
เจอกัน
ไหน
ที่จังหวัด ลืมแล้ว
นครปฐม
นครปฐม
เดี๋ยวน้องจูเนียร์เขาจะไปวิ่ง งานวิ่งสีชมพูด้วย จริง
นึกว่าสีเหลือง
ไม่ใช่ โอเค บ๊ายบายครับ
แต่ที่นั่นมีดอกซากุระด้วยนะ
จริงเหรอซากุระเมืองไทย
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่
อย่างอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย เป็นไงบ้าง <laughs>